สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางโบราณจารย์จะอ้างอิงจากดาวใหญ่สี่ดวง คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวมฤตยู ซึ่งจะเป็นการส่งพลังงานเพื่อขับเคลื่อนดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีในแง่มุมของภพต่างๆ ซึ่งดาวทั้งสี่ดวงนี้ก็ได้สถิตอยู่ในภพนั้นๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยการพยากรณ์จะมองไปที่ภาพรวมเป็นการทั่วไปเป็นหลัก ส่วนข้อปลีกย่อยและรายละเอียดต่างๆ ก็จะจัดทำเป็นคลิปการพยากรณ์รายเดือน เหมือนดังเช่นที่ทำมา และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางช่องโบราณจารย์ในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ พร้อมทั้งได้แสดงความคิดเห็นดีๆ มีประโยชน์ และทางช่องโบราณจารย์ก็จะนำไปปรับปรุงให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็จะได้ประโยชน์จากคำพยากรณ์นี้ไม่มากก็น้อย ทางช่องโบราณจารย์ก็ยังขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ต่อไปเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม หรือชาวราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ก็ดูได้เช่นกันครับ เมื่อมองมาที่ภาพรวมของชาวราศีกุม ก็จะมองมาที่ดวงชะตาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ท่านก็จะมีความรู้สึกกดดัน เคร่งเครียดในเรื่องของสถานภาพด้านการเงิน ทั้งนี้ก็คงจะมาจากสาเหตุที่ดาวเสาร์สถิตในเรือนลัคนา หรือภพตนุของท่าน อันหมายถึงตัวตนของตัวท่านเอง ดาวเสาร์เมื่อมาทับที่ลัคนา ก็จะส่งผลให้เกิดความเครียด ความกดดัน ทุกข์ใจ วิตกกังวล และบวกกับการที่ดาวราหูที่สถิตในราศีมีน อันเป็นภพการเงินด้วยแล้ว ก็นับได้ว่าต้นเหตุก็คงมาจากเรื่องของรายได้ รายรับ รายจ่าย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันมา แต่การที่ดาวราหูเมื่อมาอยู่ในภพการเงิน ก็เข้าตำราทางโหราศาสตร์ที่ว่าราหูค้นทรัพย์ หมายถึงแม้ท่านชาวราศีกุมภ์จะหาเงินหารายได้เข้ามาเป็นจำนวนมากน้อยเท่าใดก็ตาม ก็ต้องมีเหตุที่ต้องจับจ่ายใช้สอยไปในสารพัดเรื่อง และเป็นการจ่ายไปแบบเรื่อยๆ ทั้งเรื่องที่จำเป็น และเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ ที่คนทั่วไปบอกว่ากระเป๋าเงินรั่วนั่นแหละ แต่ถึงแม้ในภพการเงินของท่าน จะมีดาวราหูมาเบียดเบียนเรื่องการเงิน แต่ก็ไม่ได้รุนแรงหรือร้ายแรงอะไร เพราะดาวราหูมาสถิตในเรือนราศีมีนนี้ ก็เป็นเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือน ฉะนั้นราหูจึงออกฤทธิ์ออกเดชได้ไม่มากนัก จึงเป็นเหตุให้ท่านชาวราศีกุมภ์ แม้จะมีเหตุต้องเสียเงินเสียทอง ก็ไม่ถึงขั้นล้มละลายอะไร หรือถึงขั้นหมดตัว เพียงแต่อาจจะไม่มีเหลือเก็บเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ท่านชาวราศีกุมภ์ ก็ยังมีดาวพฤหัสบดี ซึ่งอยู่ในเรือนราศีเมษ มีตำแหน่งเป็นราชาโชคโยกหน้าอยู่ ก็ยังให้คุณภาพด้านการเงินอยู่ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าสู่เรือนราศีพฤษภ อันเป็นภพพันธุ นั่นหมายถึงหน้าที่การงาน หลักทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดิน และดาวพฤหัสบดีก็ยังได้ตำแหน่งจุลจักร ซึ่งหมายถึงมีผู้คนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ซึ่งอาจจะช้าบ้าง แต่ก็ได้แน่นอน ถือว่าก็มีคุณสมบัติที่ดีอยู่ พอที่จะส่งอิทธิพล ให้ชาวราศีกุมภ์มีสภาพคล่องทางการเงินไปได้เรื่อยๆ แม้จะไม่มากมายหรืออู้ฟู่ก็ตาม ก็เท่ากับว่าได้ผ่านไปแบบสบายๆ ต่อไปเราก็จะมาสรุปในหัวข้อหลักๆกันดังต่อไปนี้ ในด้านที่โดดเด่น ด้านการเงินก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆ จะมีชื่อเสียง มีเครดิตดี เป็นที่นับหน้าถือตา มีคนเกรงใจ ให้ความเคารพนับถือ เครดิตดีมาก โดยเฉพาะการเจรจาก็มักจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของรายได้ต่างๆ ในด้านที่เสมอตัว การเงินก็หวังผลได้เรื่อยๆ ถ้าท่านใดมีรายได้ประจำก็จะดูดีหน่อย ส่วนท่านที่ทำธุรกิจค้าขายก็อาจจะได้มั่งดีบ้าง แบบเอาตัวรอดได้ จุดที่ด้อยลงระวังเรื่องหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับจำนวนตัวเลข จำนวนวัน การผิดนัด เวลา หรือคำพูดไม่เป็นคำพูด ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็ต้องพึงระวังเรื่องอารมณ์ร้อนหัวร้อนความคิดที่เป็นด้านลบๆหรือเกิดความรู้สึกที่มีอคติที่ไม่ดีต่อกันเช่นการหวาดระแวงสงสัยการหมางเมินไม่ใส่ใจดูแลกัน ความน่าเบื่อความรำคาญต่ออีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่มีเหตุผลประมาณนี้ ในด้านสุขภาพพึงระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหนังการอักเสบจากการติดเชื้อต่างๆภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้มลพิษแพ้อาหารแพ้ยาแพ้สารเคมีและบางคนอาจจะแพ้น้ำที่มีสิ่งเปื้อนปนปนเปื้อนก็ได้ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอให้ท่านชาวราศีตุลมีความก้าวหน้าความเจริญมีความร่ำรวยเฮงเฮงปังปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกๆคนครับ